สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็ดมาช้าอีกตามเคยนะคะทุกคน ตอนเช้าจะวุ่นวายหน่อยนะคะ วันนี้เอ็ดก็จะมีชุดสีม่วงมานำเสนอเพื่อนๆ คือลุกขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าลุกขึ้นมองไม่เห็นค่ะ มันบอกไม่ถูกนะคะ แต่เอ็ดจะมานำเสนอหมวกให้มันคู่กับชุดนี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหมวกสีม่วงนะคะ ลายดอกไม้สีม่วงๆจะเป็นผ้าพื้นเมืองทางเหนือนะคะ มันซึ่งมีอีกหลายลายนะคะ ที่เอสยังไม่ได้ตัด แล้วก็ยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูทั้งหมดนะคะ จะเป็นบางสีบางลายที่เอสคัดมาแล้วก็ตัดเย็บใหม่นะคะ เดี๋ยวเอสจะใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เอสตั้งใจให้หมวกใบนี้เข้ากับชุดนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ แล้ววันหยุดเอสก็จะหาหมวกใบใหม่สวยๆ พาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ จะเป็นเหมือนกับแฟชั่นหมวกในตัวนะคะทุกคน ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราจะไปเที่ยวไหน จะมีแคปชั่นอะไรมานำเสนอทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นพื้นสีแดงนะคะทุกคน ส่วนข้างบนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะใบใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมีแมสนะคะ แมสอันนี้ที่คู่กับหมวกนะคะทุกคน เวลาเราออกไปข้างนอกหรือว่าไปเที่ยวไหนเราก็จะใส่ให้มันคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเอสใส่แมส จริงๆเอสก็อยากยืนให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะเงยหน้าแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ดูแมสไปก่อนนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูหมวกแล้วก็ดูตอนต่อไปนะคะว่าเอสจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน แต่ช่วงนี้ไปยังไม่ได้ค่ะ โควิดยังแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้อยู่ลาดพร้าวคนติดโควิดเยอะมาก ซึ่งเราก็อยู่แต่ในบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอสด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน ฝากหมวกสวยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ